ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันในส่วนของเปิดกล่องดมแผงนะครับ เป็น EP ที่ สิบ นะครับผมอ่าเป็นตอนที่ สิบ ละนะครับ วันนี้มีอะไรมาให้เปิดให้เพื่อนๆเปิดดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับอ่าถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจคลิปเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆ น่าสนใจเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้เรามีงานตัวไหนมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูกันนะครับอ่าตัวที่เราจะเอามาเปิดกล่องวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ กล่องนะครับ สี่ รายการนะครับ แบ่งออกเป็นรายการที่หนึ่งนะครับ มันคืองาน P-Bandai นะครับ เป็น R R F A Full อ่าเป็นตัว Full Armor นะครับ เจ็ดสิบแปดขีดหนึ่ง High Grade Gundam Full Armor จากภาค Origin นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นงาน เอ็ม เอส ดี ด้วยนะครับผม กล่องต่อมานะครับก็เป็นสินค้าประจำสัปดาห์นี้นะครับอ่าสินค้าขายปกติก็คือตัว High Grade Guncannon นะครับ เวอร์ชั่นของ Cucuruz Doan Island นะครับผมอ่าตัวนี้แล้วก็กล่องต่อมานะครับก็จะเป็น High Grade จากภาค The Witch of Mercury นะครับผมอ่าตัว ไฮดีไฮดีนนะครับ Stream Storm Steam ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าออกเสียงถูกไม่ถูกเนาะอ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นกล่องล่าสุดนะครับของ The Witch of Mercury นะครับผมอ่าเป็นกล่องที่อ่าเป็นกล่องลำดับที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ใครที่เก็บภาค The Witch เนี่ยนี่กล่องที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ เรามากันพอสมควรละน่าจะใกล้ครบซีรีส์ละนะครับผม แล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับเป็น สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี นะครับ มันคืองานจีนนะครับ พูดกันตรงๆก็คืออ่าตัวนี้นะครับเป็นรหัสของหุ่น Master Grade นะครับอ่าอ่า Slash Zaku Warrior เอ้ยไม่ใช่เด็ก Slash Zaku Phantom อ่า Slash Zaku Phantom นะครับ เป็นตัวสีฟ้าเนาะเดี๋ยวยังไงเราค่อยมาดูแผงข้างในกันว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น สี่ งานที่เราจะมาเปิดกล่องดูวันนี้นะครับอ่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็เดี๋ยวดูกันไปทีละกล่องนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยครับอ่ากล่องแรกที่เราจะมาเปิดกล่องดูกันวันนี้นะครับ ก็คืองาน High Grade นะครับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบเจ็ดขีดสอง Guncannon นะครับผม กล่องนี้เป็น Guncannon ที่มาจากภาคของ Cucuruz Doan Island นะครับผมอ่ามันก็จะมีความแตกต่างจาก Guncannon ที่เคยออกมาแล้ว สอง เวอร์ชันนะครับอ่าอย่างที่ผมเอารูปให้ดูเนาะจะมีตั้งแต่เวอร์ชันที่หนึ่งนะครับอ่ามันก็คืองานของ High Grade ยู ซี นะครับแล้วก็กล่องที่สองนะครับก็เป็นงาน Guncannon ที่เป็น ยู ซี เหมือนกันแต่เป็นอ่าตอนนั้นเรียกเราเรียก Guncannon อ่ากล่องรีวายนะครับผมก็คือทำใหม่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า Guncannon ที่อยู่ในภาคของ Cucuruz Island Doan Island นะครับผมอ่าลักษณะของกล่องเนี้ยผมบอกเลยอ่ามันมีความเป็น อ่า งานที่พัฒนามาจากของภาค Origin ซะด้วยซ้ำนะครับผม detail จะเหมือนกับของ Gundam Origin เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับผมข้างในนะครับอ่าจะมีอยู่หนึ่ง สอง สามมีอยู่สามห่อนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนใบประกอบนะครับ อ่าใบประกอบเนี่ยของ Guncannon ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับดูแล้วน่าเก็บทั้งหน้ากล่องแล้วก็ตัวใบประกอบเลยนะครับ อ่าข้างในนะครับก็ มีแผงพลาสติกอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแผง นะครับแผงพลาสติกทั้งหมดแปดแผงอ่าเดี๋ยวนี้ก็เป็น detail รายละเอียดนะครับของ Guncannon ตัวนี้ นะครับลูกเล่นหลักๆของ Guncannon ตัวนี้นะครับก็คือ เราจะเปลี่ยน backpack ได้สองแบบนะครับผมเป็นแบบที่ อ่าเป็น cannon นะครับผมแล้วก็ เป็นแบบที่เป็นยิง missile นะครับสามารถเปลี่ยนได้สองแบบเลยนะครับอันนี้ข้างในก็เป็นรูปแบบการประกอบนะครับใครที่ชอบสองแบบก็คงต้องเบิ้ลนะครับผมใครที่งบน้อยก็อาจจะกล่องเดียวก็อยู่นะครับอันนี้ด้านหลังก็จะเป็นตำแหน่งติดสติกเกอร์นะครับกล่องนี้ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เขาให้มาเป็นสติกเกอร์นะครับอ่าใครที่กำลังรอว่าจะมี decal น้ำขายไหมในอนาคตผมว่ามีนะครับเดี๋ยวต้องมีค่ายไหนทำสักค่ายหนึ่งเดี๋ยวตอนนั้นใครที่แบบจะติด decal น้ำก็อาจจะต้องรอหน่อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูแผงพลาสติกกันสักหน่อยนะครับห่อแรกนะครับ อ่าจะมีสามแผงนะครับแบ่งออกเป็นแผงแรกเลยเนี่ย พี ซี นะครับตัวนี้ยังใช้ base ของกลุ่ม Origin อยู่เพราะฉะนั้นแผง พี ซี เนี่ยจะเป็นแผง พี ซี ที่ตอนนั้นใช้กับการออกแบบของ Origin นะครับผมอันนี้เป็นแผงของเกาะนอกสีแดงนะครับ บี สอง อ่าเพื่อนๆเห็นในแผงเลยในถุงนะครับมันจะค่อนข้างโอเคมี detail นะครับมีรายละเอียดเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะมาก สมกะเป็นงานออกแบบใหม่นะครับมันก็จะมี detail เพิ่มขึ้นอ่าอันนี้เป็นแผง ดี หนึ่ง นะครับแผง ดี หนึ่ง จะเป็นโครงในนะครับซึ่งโครงในของสี Guncannon เนี่ย จะออกอ่าเทาๆที่ มันเป็นเทาที่แบบเหมือนผสมแดงไปนิดนึงนะครับสำหรับผมเนาะมันจะเป็นเทาแบบอ่า มันค่อนข้างเทาเทาที่แบบ มันไม่ได้เทาแบบแข็งอ่าเข้มนะครับ แล้วก็ไม่อ่อนด้วยนะครับ อันนี้เนาะแล้วก็อันนี้นะครับเป็นเอาด้านนี้ก่อนเป็นแผง บี หนึ่ง บี หนึ่ง ก็จะเป็นส่วนของเกาะสีแดงเหมือนกันนะครับ แล้วด้านหลังตรงนี้จะเป็นแผง ซี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นตัว backpack ที่เป็นส่วนของตัว cannon นะครับ อันนี้เราจะเห็น cannon ข้างหลังเลยนะครับ แบบอ่ะปืนใหญ่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวของ rocket นะครับผมตัว E อ่าแผง อันนี้แผง E นะครับ จะเห็นล็อกอ่าตัว rocket นะครับผม แล้วก็ห่อสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ซี สอง อันนี้แผง ซี สอง ก็จะเป็นส่วนของปืนอาวุธปืนนะครับ แล้วก็ส่วนของ cannon เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแผง A เป็นแผงอ่าแผงประจำก็คือแผง multicolor นะครับ มีส่วนของโครงในนะครับ อันนี้สีโครงใน แล้วก็มีชิ้นส่วนที่เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วด้านข้างนี้เป็นหัวนะครับ ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ part สีฟ้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผงทั้งหมดนะครับของตัว Guncannon นะครับอ่า Guncannon ไอ เจ็ด ไอ เจ็ดเจ็ดศูนย์สอง Guncannon ก็อ่ากล่องของ Cucuruz Island นะครับผม อันนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณอ่ามัน สองพันสามร้อย เยนนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณสัก แปดร้อย ถึง แปดร้อยสามสิบ บาทนะครับผมอ่าราคาที่ขายกันนะครับเพื่อนคนไหนสนใจเนี่ยก็ลองหาซื้อกันได้เลยนะครับ ตอนนี้สินค้าออกแล้ว น่าจะหากันได้พอสมควรนะครับผม ส่วนกล่องนี้บอกไว้เลยนะครับว่าเดี๋ยวมี Review ให้ดู เพราะฉะนั้นคลิปต่อไปที่เราจะได้เห็นก็น่าจะเป็นคลิป Review ในส่วนของ Guncannon นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ามีโอกาสจะเปรียบเทียบของอ่าตัว Guncannon กับ Guncannon เวอร์ชันก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกล่องถัดไปกันเลยครับอ่ามาถึงกล่องที่สองนะครับ ก็จะเป็นงาน high grade เหมือนเดิมนะครับ เป็น high grade จากภาค The Witch of Mercury นะครับผมอ่าจากภาคแม่มดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Heinderee Sturm นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะ แต่เอาเป็นว่าผมอ่านตามนี้แล้วกันนะครับ ก็ตัว Heidi นะครับอ่าเป็นเวอร์ชั่นที่แบกอาวุธมาเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับอ่าข้างในกล่องนะครับจะมีแผงพลาสติกอยู่หนึ่งสองสองห่อนะครับ มีสองห่อไม่เยอะนะครับผมอ่าอันนี้ก็แผงพลาสติกทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแผงนะครับ บวกสติ๊กเกอร์ฟอยล์หนึ่งอัน ก็ไม่ถือกันเยอะนะครับผมอ่าด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นภาพตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ดูมีความเพียวดีนะครับ มีจุดน่าสนใจหลายจุดดีนะครับสำหรับตัวนี้เนาะบางอ่าบางครั้งดูดูดีๆ มันก็เท่ดีนะครับเนาะบางคนแต่ถ้าดูภาพอย่างเงี้ยตอนแรกผมรู้สึกว่ามันแบบดูไม่ค่อยเท่เลยอะแต่พอเห็นแบบภาพอย่างเงี้ย ผมว่ามันดูดีมากนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูแผงพลาสติกกันเลยดีกว่า นะครับแผงพลาสติกอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับอ่าเรามาดูทีละแผง ห่อแรกนะครับจะประกอบไปด้วยอันนี้แผง C นะครับ C เนี่ยจะเป็น part สีม่วงนะครับอ่าส่วนใหญ่จะเป็นเกาะนะครับผมส่วนเกาะก็ตัวนี้จะเป็นเทาสลับม่วงนะครับผม อ่าแล้วก็อันนี้ อันนี้แผง B นะครับแผง B ก็จะเป็น part สีเทาละนะครับเทาเทาที่ผสมม่วงนิดนึงนะครับผมแล้วก็อันนี้แผง Beam Saber นะครับเป็น Beam Saber สีชมพูใส นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นอีกห่อหนึ่งก็จะมีแผง D นะครับเป็น clear part สีม่วงนะครับธีมหุ่นอย่างที่บอกไปนะครับธีมหุ่นเป็นสีม่วงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็แผง A นะครับก็จะเป็นส่วนของหน้าอกแล้วก็ชิ้น part ที่เป็นสีขาวนะครับอันนี้เป็นโล่อันนี้หน้าอกนะครับผมแล้วก็อีกห่อหนึ่งก็เป็นแผง อี สอง นะครับก็จะเห็นเนี่ยอันนี้เป็นอาวุธนะครับอาวุธทั้งหลายแหล่ เนาะก็ส่วนปืนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของภาค The Witch of Mercury นะครับตัว อ่าไฮดี้นะครับผมดูแล้ว part ไม่น่าเยอะนะครับตัวนี้ก็เพื่อนๆคนไหนที่กำลังตามหาอยู่เนี่ยตัวนี้อาจจะช่วงนี้อาจจะดูหายากๆหน่อยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมรู้มาตัวนี้สินค้าถูกจัดแบ่งส่ง นะครับผมมันแบ่งส่งเป็นสองรอบเพราะฉะนั้นสินค้าเข้ามาชุดแรกเนี่ยอาจจะมีจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็น่าจะยังพอหาได้เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบอ่าเป็นตัวประกอบแล้วกันมันก็ไม่ค่อยแบบมีอ่าความพิเศษในการที่จะแบบวิ่งตามหากันเท่าไหร่นะครับผมอ่าทีนี้ตัวไฮดี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับอ่า Heinderee Sturm ตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าอ่าห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับกล่องหนึ่งนะครับประมาณห้าร้อยแปดสิบเนาะผมจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตามหาอยู่นะครับก็อย่างที่ผมบอกราคาไปแล้วนะครับราคาก็ไม่ควรเกินอย่างที่ผมบอกนะครับคนกว่านั้นก็เป็นราคา resale ไปนะครับคนไหนที่โอเคกับราคาก็โอเคนะครับคนไหนไม่โอเคผมแนะนำให้รอนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะ reproduct กลับมาในระยะเวลาสั้นเหมือนกันนะครับเพราะช่วงนี้ ใครที่เก็บภาค The Witch of Mercury เนี่ยสินค้ากำลังทยอย reproduct ออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีการขาดตลาดเหมือนการวางขายช่วงแรกๆเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นกล่องที่สองที่เราเปิดกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกล่องที่สามกันนะครับว่าเป็นอะไรกันไปเลยครับ อ่ามาถึงกล่องที่สามนะครับของวันนี้นะครับอ่าตัวนี้เป็นงานพรีเมียม Bandai นะครับผมเป็นงาน high grade นะครับของภาค Origin นะครับอ่ามุมกล่องนะครับเขียนคำว่า Gundam Origin ไว้อยู่นะครับผมอ่ามีโลโก้ด้วยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น เอส เอ ศูนย์ หนึ่ง Full Armor Gundam นะครับอ่างานตัวนี้เป็น เอ็ม เอส ดี นะครับผมอ่า เอ็ม เอส ดี คืออะไรก็คือ Mobile Suit อ่า Discovery นะครับผมหรืออะไรก็คืออ่า Gundam กล่องนี้มันอยู่ในแผนการประกอบนะครับเหมือนแบบเหมือนเราออกแบบไว้แล้วแต่เรายังไม่ได้ประกอบขึ้นมานะครับมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าถ้าใครที่แบบดู Gundam Origin เอ๊ะทำไมไม่เห็นตัวนี้โผล่มันไม่โผล่อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็น เอ็ม เอส ดี นะครับอ่าแล้วพวก เอ็ม เอส ดี ส่วนใหญ่จะสวยด้วยนะครับแล้วก็มันก็จะไปโผล่ใน P-Bandai นะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบนะทำขายปกติก็ได้ไม่ทำนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้มันก็มีช่องทางของการสั่งซื้อที่ถูกลงแต่ก็ใช้ดวงลุ้นเอาส่วนกล่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า ตอนนั้นกดไม่ได้ครับ <laughs> ต้องบอกก่อนเลยว่ากดใน Shopee Official P-Bandai ไม่ได้ตัวนี้ก็เลยซื้อเป็น resale มาจากฮ่องกงนะครับผมส่วนราคาเดี๋ยวเราค่อยมาดูหลังจากเราเปิดกล่องกันนะครับก็ราคาสูงอยู่นะครับผมแต่เพราะอยากได้นะครับเราก็ต้องซื้อมานะครับผมกล่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเดี๋ยวจะมี Review ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากเห็นมากกว่านี้เดี๋ยวเรารอดู Review กันนะครับอ่าอันนี้นะครับเป็นส่วนใบประกอบนะครับใบประกอบของ Full Armor เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับหน้าปกไม่มีมาถึงก็เป็น list รายการเพอะของแผงพลาสติกเลยนะครับอ่าด้านในก็เป็นตำแหน่งของการประกอบนะครับแล้วก็มีอ่าตำแหน่งที่เราต้องติด Decal น้ำนะครับผมอันนี้อ่าแผงพลาสติกเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าอ่าเพื่อนๆคนไหนส่องเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะมีกากบาทด้วยนะครับกากบาทก็คือส่วนที่เราไม่ได้ใช้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเวลาประกอบเนี่ยอาจจะต้องเน้นหน่อยนะครับดูชิ้นส่วนดีๆว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนนะครับเพราะบางชิ้นหน้าตาสีมันเหมือนกันหน้าตาชิ้นมันเหมือนกันแต่สีคนละสีนะครับก็ต้องดูให้ดีนะครับผมทีนี้เราลองมาดูกันทีละห่อนะครับอันนี้จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกห่อนะครับผมงานตรงนี้มีหกห่ออ่าเราดูห่อแรกก่อนห่อแรกเนี่ยเป็นอ่าแผง Beam Saber นะครับ Beam Saber เป็นสีชมพูแล้วก็อันนี้จะเป็นแผง A นะครับแผง A เนี่ยเท่าที่ผมดูมันคือแผงของ Gundam Origin นะครับผม อันนี้เป็นแผงของ Gundam Origin เลยซึ่งดูแล้วใช้ นะครับไม่กี่ชิ้น นะครับจากใบประกอบเมื่อกี้เห็นเลยว่าแผง A ใช้ไม่เยอะนะครับอาจจะต้องดูดีๆส่วนอันนี้เป็นแผงเฉพาะเลยของเขาเป็นแผง เอฟ เอ นะครับตรงนี้เขียน เอฟ เอ นะครับอ่า เอฟ เอ ก็คือแผง F เนี่ยมาจาก Full Armor แล้วกัน เอฟ เอ นะครับก็จะประกอบไปด้วยอ่าเป็นแผง multicolor เหมือนกันนะครับ จะมีชิ้นส่วนของแผงสีส้มนะครับ อันนี้สีส้ม แล้วก็มีแผงของ light gray นะครับอ่าชิ้นนี้ไม่เป็นขาวนะครับ เป็น light gray เป็นสีขาวเกือบเทานะครับผมตรงนี้ข้างในเป็นส่วนของอาวุธที่เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ข้างบนเป็น part ของชิ้นส่วนสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห่อที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ห่อที่สองเนี่ยจะเป็นแผง เอฟ บี หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น เอฟ บี หนึ่ง เอฟ บี หนึ่ง เนี่ยจะเป็นแผงสีเขียวนะครับอ่าของพวกเกาะที่อยู่ข้างนอกทั้งหมดนะครับ ตัว Gundam Origin เนี่ยยังคงใช้แผง พี ซี นะครับในการทำจุดขยับอยู่นะครับกับรุ่นนี้ก็ยังคงความเป็น Origin อยู่นะครับอ่าแผงต่อมานะครับเรามาดูกันเป็นแผง เอฟ ดี นะครับแผงเฉพาะ Gundam Full Armor เหมือนกันนะครับ เป็นแผงสีส้มนะครับผมแล้วข้างหลังเนี่ยจะเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี หนึ่ง นะครับอ่ามันจะเป็นแผงของตัวเกาะ Full Armor นะครับผมอ่าเป็นสีเขียวนะครับ เป็นส่วนของ Part Full Armor อันนี้นะครับเป็น เอฟ บี สอง F อ่า เอฟ บี สอง นะครับก่อนนอกเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้มี เอฟ บี หนึ่ง แล้วอันนี้ เอฟ บี สอง นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแผง B ที่เป็นโครงในนะครับผมอ่าโครงในสีเทานะครับโอเคต่อมานะครับเป็นแผงโครงในนะครับ อันนี้แผง C นะครับโครงใน แล้วก็แผง B เหมือนกันนะครับ บี สอง บี หนึ่ง นะครับโครงในนี่โครงในแล้วก็จะมี Decal น้ำมาให้นะครับ อันนี้เป็น Decal น้ำนะครับผมแล้วก็แผงสุดท้ายครับ แผงสุดท้ายอ่ะสองห่อสุดท้ายแล้วกันเป็นอ่าแผง C หรือเปล่าเป็นไหนวะมองไม่เห็นนะอ่าเป็นแผงสีขาวนะครับ โอเค แผง D เป็น ดี สอง โอเค แผง ดี สอง นะครับอ่า ดี สอง ทั้งคู่เป็นแผงเกาะนะครับ เป็น light gray นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นแผง light gray นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงทั้งหมดนะครับของ Gundam Full Armor นะครับอ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ตอนนี้มันวางขายไปพักใหญ่ๆละ คงต้องผมใช้คำว่าต้องพึ่งราคา resale เอาแล้วล่ะครับว่าเราจะหาราคาไหนได้เนาะอย่างกล่องนี้นะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าราคาที่ผมได้มาถามว่าสูงไหม ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เป็นราคา resale นะครับ กล่องหนึ่งกล่องนี้ผมได้มาประมาณ พันห้าร้อย นะครับผม พันห้าร้อย บาท แต่ถ้ามีขายล่าสุดผมเห็นใน Shopee Official เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ Shopee นะครับ มีบางร้านขายอยู่ พันหกร้อย นะครับผมอ่าก็ลองหาซื้อดูนะครับ ใครที่โอเคกับราคาเนี่ย ผมว่า มันในเมื่อมันกดไม่ได้แล้วเนี่ยก็ทำใจกับราคานะครับเราก็ซื้อไปนะครับเพราะเอาจริงๆผมไม่รู้ว่าอ่า Full Armor กล่องเนี้ยจะ reproduct อีกทีเมื่อไหร่อาจจะปีสองปีสามปีก็เป็นไปได้นะครับก็ไม่รู้นะครับอ่าเป็นไปได้ตอนนี้ยังหาได้อยู่ใครหาได้ก็เก็บนะครับผมอันนี้ก็เป็นคำแนะนำไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกล่องถัดไปกันเลยครับ อ่ากล่องสุดท้ายนะครับที่เราจะมาเปิดกล่องดูวันนี้นะครับมันคืองานรหัส สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี นะครับอ่าเป็นงานของค่ายจีนนะครับผมกล่องสุดท้ายซึ่งกล่องเนี้ยต้องบอกก่อนว่าอ่าแม้แต่ชื่อยี่ห้อเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันชื่อยี่ห้ออะไรนะครับเอาเป็นว่าตัวเนี้ยสิ่งที่เราต้องการคือสิ่งที่อยู่ข้างในมากกว่านะครับอ่าเดี๋ยวมาเปิดดูกันว่างานตัวนี้เป็นอะไรนะครับ อ่า สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี นะครับ มันคืออะไรกล่องเป็นกล่องน้ำตาลเลยนะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อ่ามองหางานนะครับงานงานตัวนี้ละกันตัวนี้ก็คือตัวงาน Master Grade Zaku นะอ่า Slash Zaku Phantom นะครับผมเดี๋ยวเอากล่องออกก่อนนะครับ โอเค อ่า นะครับกล่องนี้นะครับก็เป็นงานจีนนะครับพูดง่ายๆก็คืองานก๊อปแหละนะครับผมเพราะว่า ตัว Slash Zaku Phantom เนี่ยตัว product สินค้าตัวนี้ของ Bandai มันจะเป็นงาน พรีเมียม Bandai นะครับตัวนี้ก็ออกมาเพื่อมันก็คือก๊อปเนาะก๊อปยังไงก็คือก๊อปนะครับแต่ก็ผมถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับให้เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่กำลังตามหาซากุอ่า Slash Zaku Phantom นะครับแต่มันก็ค่อนข้างหายากแล้วตอนนี้นะครับอ่าทีนี้เราลองมาดูแผงพลาสติกทั้งหมดกันว่ามันเป็นยังไงดีกว่านะครับมันจะคุ้มกับที่เราจะซื้อไหมนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้ลองประกอบเพราะฉะนั้นอ่าเพราะตัวนี้เป็นตัวแรกของค่ายนี้เลยเราก็เลยไม่รู้ว่าพลาสติกจริงๆเนี่ยถ้าประกอบแล้วจะเป็นยังไงบ้างแต่ผมได้ดู Review บางส่วนแล้วก็ถือว่างานออกมาคุณภาพค่อนข้างดีนะครับผมอ่าใบประกอบเนี่ยก็แทบไม่มีอะไรเลยนะครับตัวใบประกอบเนี่ยก็กระดาษ เอ สี่ นะครับกระดาษกระดาษเนี่ยก็คือเหมือนกระดาษ เอ สี่ นะครับแต่ข้อดีคือผมมองว่าเขาทำสีอ่าเขาทำภาพเนี่ย ภาพที่เอามาทำเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับเวลาเราดูเนี่ยก็ค่อนข้างน่าจะโอเคอยู่นะครับมีความชัดเจนแต่อาจจะไม่ค่อยเขาเรียกไงอ่ะตัวกระดาษมันอาจจะแบบเหมือนกระดาษกระดาษธรรมดาไปนะครับใครบางคนเนี่ยที่เขาเก็บอ่าใบประกอบเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบแบบนี้นะครับผมก็คิดซะว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับอ่าด้านหลังเนี่ยนะครับอ่า Slash Zaku Warrior ก็คือหน้าตาแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นสีฟ้าอ่าเป็นตัวสีฟ้านะครับ อันนี้ด้านหลังก็จะตรงนี้เป็นตัวตำแหน่งติดที่คอน้ำนะครับผม ก็ค่อนข้างโอเคดีนะครับอ่าทีนี้เราลองมาดูพลาสติกกันนะครับพลาสติกเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้มันจะมีห่อเล็กๆค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราเราดูพวกห่อเล็กๆกันก่อนละกันนะครับจะได้ตัดออกไปนะครับอันนี้ห่อแรกเนี่ยอ่ามาดูก่อนจะเป็นแผงสีส้มนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนท่อพวกท่อนะครับเป็นแผงสีดำนะครับอ่าลองดูชัดๆใกล้ๆนะครับแผงสีส้มค่อนข้างโอเคดีนะครับผมว่ารายละเอียดเขาค่อนข้างโอเคใช้ได้อยู่นะครับผมอ่าแล้วต่อมาอันนี้แผงสีขาวครับ อ่าแผงสีขาว อ่ารายละเอียดเราจะเห็นเส้นนะครับเส้นค่อนข้างคมอยู่นะครับเส้นของร่องเนี่ยค่อนข้างคมดีนะครับแต่พลาสติกจะเป็นไงเนี่ยอาจจะต้องลองตัดประกอบดูอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแผงหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นแผงสีขาวนะครับอ่า ดูกันไปเร็วๆหน่อยเนาะผมว่ารายละเอียดจากที่ผมดูแผงตอนนี้ค่อนข้างโอเคดีนะครับผมอันนี้เป็นแผงสีแดงนะครับผมอ่าแผงสีแดง นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคดีนะครับ อ่าอันนี้แผงสีขาวโอ้อันนี้คนขับนะครับคนขับแยกออกมาจากแผงเลยนะครับอันนี้คนขับแล้วก็แผง clear part สีขาวนะครับเป็นหน้ากากเนาะหน้ากากของหน้าซากุอ่าหน้ากากด้านหน้านะครับผม อันนี้นะครับอ่าแผงสีฟ้านี้โอ้อันนี้หมวกเลยหมวกซากุนะครับผมซากุวอริเออร์แล้วก็ข้างหลังแผงสีเหลืองนะครับ อ่าค่อนข้าง จากที่ดูสีเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคดีนะครับผมอันนี้แผงสีโครงในเหมือนกันนะครับอ่า นะครับแล้วก็อันนี้สองอันนี้จะเป็นส่วนของ beam ละ clear part จะมีสองอ่า beam มีสองสีนะครับสีแรกเนี่ยชมพู นะครับอันนี้สีชมพูเลยนะครับ clear part สีชมพูอันนี้จะชมพู ชมพูจืดจืดกว่าอันนี้ชมพูชมพูชมพูนะครับอันนี้ชมพูจืดๆเนาะชมพูมันคนละโทนกันนะครับก็มี clear part สองสีนะครับผมชมพูอ่าต่อไปมาดูพวกแผงใหญ่ละนะครับอันนี้แผงสีฟ้านะครับอ่าเราลองดูรายละเอียดผ่านผ่านถุงพลาสติกดูนะครับผมว่ารายละเอียดเขาค่อนข้างโอเคดีนะครับไม่ดูแล้วค่อนข้างแบบไม่อ่าเขาเรียกหล่อมาค่อนข้างดีแล้วกันนะครับบล็อกดีมันก็น่าจะหล่อออกมาได้คมแบบเนี้ยอย่างเงี้ยค่อนข้างคมเลยนะครับร่องค่อนข้างคมนะครับอันนี้เป็นแผงสีโครงในนะครับโครงในจะเป็นตัวนี้โครงในเป็นสีดำนะครับอ่าโครงในสีดำ อ่า โอเค ไปต่อนะครับ อันนี้ส่วนของปืนนะครับ ปืน โอเค มีสองแผงนะครับ อ่า ไปไว้กันอันนี้โครงในนะครับ โครงในเหมือนกันนะครับ อ่า เพื่อนลองดูหลายๆมุมดูนะครับ โครงในสองแผง ค่อนข้างโอเคดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนของอาวุธเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็นสีเทานะครับผม อันนี้เป็นแผงสีเทา ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นพวกร่องเนี่ยผมว่าค่อนข้างหล่อมาได้ดีนะครับ อ่า แต่ทีนี้ประกอบเป็นยังไงมันต้องไปลุ้นตอนประกอบอีกทีเนาะ ก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันอีกที อันนี้แผงสีขาวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแผงสีฟ้า อ่า เป็นน้ำเงินฟ้านะครับผม อันนี้น้ำเงินฟ้า ก็ค่อนข้างโอเคดีนะครับ อ่า ลวดลายพอโอเคใช้ได้นะครับ อันนี้แผงสีฟ้านะครับ อ่า แผงสีฟ้าเนี่ย ดูถ้าดูที่โล่อะครับ เพื่อนๆดูที่โล่เนาะ จะเห็นว่า โอ้ เส้นของร่องเนี่ยค่อนข้างคมอยู่นะครับ คมชัดมากนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย เท่าที่ผมดูนะครับ เบื้องต้นก่อน นะครับ จากที่เราเปิดกล่องเนี่ย ผมว่าพลาสติกค่ายนี้ค่อนข้างโอเคดีนะครับ ดูแล้ว อ่า ถ้าพลาสติกขึ้นหล่อมาได้ดีขนาดนี้ ผมว่าประกอบน่าจะมีปัญหาไม่เยอะนะครับ แต่ยังไงมันต้องรอประกอบกันดูก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Decal น้ำนะครับผม ที่ให้มาแล้วก็มีสติกเกอร์ที่ตานะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนแผงทั้งหมดนะครับ อ่า เป็นแผงทั้งหมดของ อ่า Master Grade อ่า Slash Zaku Phantom นะครับ ก็ค่อนข้างมีไม่เยอะประมาณ ยี่สิบ กว่าแผงมั้งถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ จะประมาณ ยี่สิบ กว่าแผงก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ อ่า คุณภาพก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในรูปละ ทีนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองหาซื้อดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้สินค้าเริ่มเข้าแล้ว แล้วเดี๋ยวตัวถัดไปเนี่ยมันจะเป็นตัวซากุสีเขียวนะครับซากุวอริเออร์สีเขียวเนาะจะมีสองแบบนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู อ่า เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหา pre-order ดูนะครับผม ส่วน อ่า Slash Zaku Phantom เนี่ยราคาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ราคานะครับ เท่าที่ผมดูอยู่ตอนนี้มันจะอยู่ราคาขายเลยเนี่ยจะอยู่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีนะครับ ดีงามเลยจับต้องกันได้นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็ลองหาซื้อดูนะครับ จากร้านที่เพื่อนๆสนใจนะครับ แต่ถ้าอาของผมเนี่ยก็ได้มาจากร้าน modeljeen นะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อไปที่เพจนะครับ หรือเว็บไซต์ของที่ร้านเขาดูนะครับผมลองสอบถาม inbox เข้าไปถามดูก็ได้นะครับ ว่าเขายังมีของเหลือไหมนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนข้อมูลนะครับของวันนี้นะครับผมอ่าข้อมูลสินค้าทั้งหมดที่เราเปิดกล่องวันนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สงสัยนะครับอ่าสินค้าตัวไหนงานตัวไหนที่เราเปิดกล่องวันนี้สามารถสอบถามในคอมเมนต์นะครับ อ่าเดี๋ยวมีอะไรผมเข้าไปตอบเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับผมอย่าลืมนะครับกดถูกใจนะครับกดติดตามช่องเรานะครับเวลาเรามีคลิปเปิดกล่องน่าสนใจเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดๆไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ